สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปในยุคดีครับในช่องเหน่งวังเจ้าเนาะครับเนาะ ครับในคลิปนี้นะครับเนาะในคลิปนี้ครับทาง FC ก็ขอมาหลายท่านเนาะครับเนาะสำหรับแนวทาง ที่ทางแอดได้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับในคลิปงวดที่แล้วครับสำหรับแนวทางวางสถิติไว้ซื้อครับวางสถิติไว้ซื้อสำหรับเลขตารางเนาะครับเนาะเลขตารางมีที่มาครับ สำหรับเลขตารางมีที่มาครับ FC ก็ขอมาว่า อยากชมอยากเห็นอีก ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม อันนี้ได้กัแต่ตามมาให้ท่านผู้ชมครับก็เลยเอาสิมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับเลขสีเขาหรือหลุดบ่มีใครหูเนาะครับเนาะ เพราะว่า FC ท่านผู้ชมขอมากะจัดให้ครับ นี่ก็ชมบรรยากาศครับฝายน้ำล้นครับฝายน้ำล้นอยู่ ตรงข้ามหมู่บ้านนะครับเนาะพี่น้องครับตรงข้ามหมู่บ้านครับ ฝายน้ำล้นน้ำกำลังมาพี่น้องครับน้ำกำลังมาครับ สมัยตะกี้เป็นหมอง เล่นน้ำคนเล่นครับคนเล่นน้ำหลายตรงมือมันปูนมันแตกมันหยังเนาะครับเนาะมันก็อันตราย เสร็จเจียวเสียหยังก็อันตรายหลายเนาะครับเนาะบ่คือเก่าแล้วครับบ่คือสมัยตะกี้ ครับอย่าเว้าหลายครับอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะอย่าไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับสำหรับ แนวทางเนาะครับเนาะแนวทางวันที่16ก่อนเฮาสิเบิ่งนะครับได้ยังไงก็บอกท่านผู้ชมครับสุผู้คนครับทั้งช่องเป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะบ่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันทั้งใดสิ้นครับ สนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับตัวเลขครับถึงตากับจังจัดคัดกับผ่านลงไปอย่างนะครับเด้อ นี่ครับสำหรับแนวทางครับหวยตารางนะครับเนาะตั้งแต่วันที่16มิถุนายนครับ16มิถุนายน2565ครับ ค่อยมา07ครับหวยตาราง8750ครับเลขออกไปที่807ครับเข้า3ตัวนะครับเนาะสำหรับหวยตารางนะครับเนาะ ส่วนวันที่1เนาะครับเนาะ วันที่1กรกฎาคมครับวันที่1กรกฎาคม1กรกฎาคมหวยตารางให้มา9618ออกไปที่61ครับ61ล่างนะครับเนาะ61ล่างครับ61ล่างตรงๆครับ ถือว่างวดที่2ก็ยังเดือนครับ ส่วนงวดที่3ครับ งวดที่3วันที่16 กรกฎาคมครับวันที่16กรกฎาคมครับหวยตารางให้มา5207นะครับเนาะ เลขออกไปที่407ครับ407นะครับเนาะงวดนี้เขาโต้นครับเขาโต้กับ05ครับพี่น้องครับเขาโต้กับ05นะครับเนาะ52กับผิดแต้มหนึ่งนะครับเนาะเจ็บแตกทั้งบนทั้งล่างครับถือว่า ยังเดินดีนะครับเนาะเดินดีใช้ได้ครับ ส่วนงวดวันที่4เมื่อกี้ครับที่แอดได้ลงสถิติงวดแรกนะครับเนาะแอดได้ลงงวดแรกครับ ได้ลงงวดแรก ออกมา เขาให้มา9641ครับ9641นะครับเนาะ เลขออกไปที่594ครับ594แล้วก็41เขาเจ้าให้19 16 14 69 64 94ครับ เข้าไปที่14และ94ครับ2ตัวนะครับเนาะ2ตัวเลยครับ2ตัว จากสถิติงวดนี้ครับงวดนี้ครับของใหม่เนาะครับเนาะมาแล้วครับวันที่16สิงหาคมนะครับเนาะ16สิงหาคมครับกะได้มาแล้วครับสำหรับแนวทางหวยตารางนะครับเนาะหวยตารางมีที่มาครับ พระเจ้าให้มากครับ9971ครับ9971ครับ จับคู่ให้99 97 91 71ครับ สำหรับหวยตารางนะครับเด้อกะพิจารณาเบิ่งครับ ถึงตาต้องใจกับจังจัดขัดกับพาลงไปยังนะครับเด้อ สำหรับหวยตารางนี่ก็ยังขั้นได้ เต็ม 100% ดอกท่านผู้ชมครับยังไม่เต็ม 100% เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่า บางท่านเขาก็ว่าเป็นใบปลอมบางท่านก็ว่าเป็นใบแท้ครับ เริ่มครับเริ่มแล้วเริ่มมีปัญหาครับถ้าเลขเขาดูๆครับ ถ้าเลขเขาดูๆบอกตรงๆครับใบมีปัญหาคนให้บ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับคนให้ไม่มีปัญหานะครับเด้อคนให้เขาจะว่ามีปัญหาดอกคนที่มีปัญหาคือ คนพ่อค้าคนกลางครับพ่อแม่พี่น้องครับผมจากต้นนะครับเนาะส้มเขาเจ้า อันนั้นดีๆนะครับพี่น้องครับเขาเจ้าสิเฮ็ด ใบออกมาครับ จะทำใบออกมาป้วนกระแสนะครับเด้อให้คน หลงใบครับหลงใบกับท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งครับ เพราะว่าข้อมูลก็มาจากข้อมูลเก่าแล้วครับสถานที่หม่องเก่าแล้วครับเนาะไปเอามาครับ เพราะว่าแอดสังเกตว่ามันคือว่ามีเลข3ตัวนะครับมันคือว่ามีเลข3ตัวมันคือมีแต่เลข2ตัวธรรมดาตัวมีเลข3ตัวนํครับ แต่ว่าถามว่าเลขมันงามบ่เลขมันก็งามแล้วครับเด้อเลขก็งามครับลายมือก็คือกันนะครับลายมือก็คือกันเลขก็งาม เดี๋ยวก็ตั้งใครตั้งคนตักสับขาหลอกกันก็บ่ฮู้ครับก็ชื่นชมก็ตั้งจัดครับเนาะครับเนาะพิจารณาเบิ่งครับ ถ้ามีใบไม้อีกหรือใบ นี้เป็นใบปลอมหรือใบ อีกใบหนึ่งเป็นใบแท้แล้วก็สามารถนำเสนอของไทยทำมาชมเบิ่งนะครับเด้อ แต่บางท่านเขาว่าใบแท้ล่ะครับ ใบแท้ออกมาครับใบแท้ออกมา คิดเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับ หวยตารางครับหวยตารางก็สิสไตล์คล้ายๆกับหวยนั่นแหละครับพี่น้องครับ ถ้าเว้าอธิบายก็สิอธิบายคล้ายๆกับผู้ใดเคยเบิ่งหวยนั่นนะครับหวยยังก็มายังก็ซื้อหวยยังโยมครับนิดหน่อยครับซื้อหวยยังโยมครับหลายคนอาจจะหูนะครับเนาะซื้อหวยยังโยมครับ ตอนแรกเลขเขาดีครับเลขเขาดีเลขเขาดีกับอันนี้มากครับปล่อยเลขมา อันนี้มันเริ่มหลายหางหลายหางเขาก็ปั๊บก็เลย เขาดูปั๊บก็เริ่มมีใบปลอมใบหนึ่งใบสองใบสามครับสไตล์คล้ายๆกันครับแอดก็เคยเห็นอยู่ครับซื้อหวยยังโยมของแอดก็ว่าเบิ่งคือหลายเท่นะครับครับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับหวยตารางวันที่16เดือน8 65นะครับเนาะ ไหมากครับ99กับ71ครับจับคู่99 97 91 71นะครับเนาะ สีใบได้ก็ซ้ำเนาะแอดมักอยู่ครับแอดมักแอดชื่นชอบอยู่ครับ มักอยู่เลขทะเลสองหางสี่หางสี่คู่นี่มักอยู่97 71ละมักอยู่ครับพี่น้องครับ71อะมัก มีผู้ใดมักนำหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้ครับแอดก็มักอยู่ครับมักไว้ในดวงใจนี่แหละครับว่าเอามาเบิ่งเป็นแนวทางครับเก็บไว้ในดวงใจก่อนจังซี่นะครับถ้ามีเลขตัวใดถึกตาต้องใจก็เก็บไว้ในดวงใจครับนี่วิธีเบิ่งเลขทางอื่นบ่นะครับเนาะเก็บไว้ดวงใจวิเคราะห์เขียนไว้วิเคราะห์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 จังซี่ครับ วิเคราะห์มันถึงสีนี่มันถึงจะมีโชคนะครับเนาะ ครับจังใดก็ขอบคุณสุภาพคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเนาะในช่องเหน่งวังยาวนะครับแล้วจังใดก็ได้ใครเขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับจังใดก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องครับและสิบ่พลาดแนวทางดีๆนะครับเนาะ เลขเด็ดเลขดังทางภาคอีสานนะครับเนาะและเลขคำนวณต่างๆที่ทางช่องนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะแต่ในทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้คนครับเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยสุขผู้คนนะครับเด้อมีโชคเวลาวันที่16 สิงหาคม 2565 สู่ผู้สุขคนนะครับเนาะในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับขอสวัสดีครับ